นะครับ คือผมไปเจอบทความบทความหนึ่ง น่าอยู่ที่น้ำนี่แหละวิวดีมากครับผมนะครับผมไปเจอบทความบทความหนึ่งนะครับผมเขาเขียนไว้ดีมากนะครับผมนะ เรื่องเกี่ยวกับสายลมให้อภัย แล้วก็ก้อนหินแห่งความทรงจำนะครับ นะ ที่จริงชื่อมันก็ยาวๆแหละผมพิมพ์แค่นั้นมันจะยาวเกินไปการขึ้นคอนเทนต์นะครับผม เรื่องมีอยู่ว่านะครับผมมีเพื่อนหญิงชายคู่หนึ่งนะครับผมเขาชวนกันไปเที่ยวบนภูเขานะครับผม เขาชวนกันไปเที่ยวบนภูเขาแล้วก็ได้เดินพากันเดินเที่ยวตามภูเขาไป นะครับผมนะครับแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เพื่อนเพื่อนสองคนนี้ก็เลยได้ทะเลาะกันนะครับผมเพื่อนผู้ชายก็เลยตบหน้าผู้หญิงไปทีหนึ่งนะครับผม ผู้หญิงก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับผู้หญิงก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะ ผู้หญิงก็ได้แต่เขียนนะครับผมเขียนว่าวันนี้ฉันโดน เพื่อนตบหน้าเพื่อนที่ฉันรักตบหน้าไปทีหนึ่งนะครับผมเขียนไว้กับกองทรายนะครับเขียนไว้กับกองทรายนะครับผมแล้วก็เดินเที่ยวขึ้นไปจนไปถึงยอดภูเขานะครับผม เพื่อนผู้หญิง <coughs> เพื่อนผู้หญิงก็ตกน้ำนะครับผมเพื่อนผู้ชายก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เพื่อนผู้ชายก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็กระโดดลงน้ำไปนะครับผม นะครับก็กระโดดลงน้ำไปไปช่วยเพื่อนผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาจนรอดชีวิตนะครับผมเนาะเพื่อนผู้หญิงรอดชีวิตขึ้นมาก็ได้ สลัก ไว้กับก้อนหินนะครับว่า วันนี้ เพื่อนที่ฉันรักได้ช่วยชีวิตที่ฉันไว้ นะครับผม นะครับเพื่อนผู้ชายก็เลยแปลกใจว่าเอ้า ทำไม ตอนที่ฉันตบหน้าเธอเธอสลักไว้กับกองทราย นะครับแล้วทำไมตอนที่ฉันช่วยชีวิตเธอทำไมเธอสลักไว้กับก้อนหินนะครับ ก็เพื่อนผู้หญิงก็ได้ให้เหตุผลไว้ว่า ความโกรธความเกลียดที่คนที่เขารัก นะครับผมจากคนที่เขารัก ได้กระทำกับเขานั้นเขาก็จะเขียนไว้บนกองทราย สักวันหนึ่งจะมีสายลมแห่งการให้อภัยมาพัดพาข้อความนั้นลบเลือนไป นะครับ แล้วก็สาเหตุที่เขาสลัก ความดีนะครับผมนะครับที่เพื่อนได้ช่วยชีวิตเขาไว้ที่สลักไว้กับก้อนหินเขาก็ให้เหตุผลว่า ที่สลักไว้กับก้อนหินมันเป็นความทรงจำที่ดีของเพื่อนที่ได้กระทำไว้ให้กับเรา นะครับ จบ <laughs> พี่หนุ่มเจอด่านรถ นะครับผมเบนซ์25 นาทีจะดูหรือข้ามดี ดูครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมคนเรานะครับผมเนาะต้องมีสายลมแห่งการให้อภัยนะครับสำหรับคนที่เรารักและให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็มีก้อนหินแห่งความทรงจำด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่เขาได้ทำกับเราไว้ เราก็พึงระลึกไว้เสมอ เก็บไว้ในใจนะครับผมส่วน สิ่งที่ไม่ดีที่เขาได้ทำไว้กับเรานั้นนะครับผมก็สลักไว้กับกองทรายแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าสักวันหนึ่งนะครับผมสายลมแห่งการให้อภัยก็จะได้พัดพา ข้อความนั้นให้หายไปนะครับผมมันก็จะได้มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน วาสันวานะครับผมอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมนะครับอย่าลืมบทความนี้นะครับผมเนาะ ถ้าเกิดว่าถ้าท่านเจอคนที่ท่านรัก นะครับนะอย่าลืมบทความนี้นะครับผมเนาะ นะครับ สายลมแห่งการให้อภัยและก้อนหินแห่งความทรงจำ เด้อจำไว้เด้อ ได้ยินบ่ ข่อยบ่เข้าใจชิดว่าซั่นว่า เจ้าหัวตะมาเจ้าก็เลยบ่เข้าใจย้อนกลับขึ้นไปฟังใหม่ นะ คนเรานะครับผมมันต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันสำหรับคนที่เรารักนะครับผมแต่ความดีที่เขาทำไว้นั้นก็สลักไว้กับก้อนหินแล้วกันนะครับเก็บไว้ในส่วนลึกของจิตใจประมาณนั้น นะ <laughs> ตรงที่เหล็กกั้นน่าเอาไม้กระดานหนึ่งแผ่นยาวพาดตลอดเพื่อทำเป็นโต๊ะกินกาแฟนั่งดูน้ำ โอ้ยทำครับผมจะเอาไม้เชอร่านี่แหละครับเดี๋ยวจะให้ช่างเขาทำยื่นออกไปนะครับทำยื่นออกไปแล้วก็ไม้เชอร่าแผ่นหนึ่งเอามาวางไว้นะครับผมแล้วก็ยิง นะครับเนาะโอเคนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้าใจนะครับบทความที่ชิดได้กล่าวไว้นะครับ